ไปแล่นมากกับเบิ้งกองไฟเลยนะลูกเด้อ
ขำๆหยอกเล่นมันเป็นแค่ท่าเต้นชีวิตจริงฉันเรียบร้อย
เธอเป็นผู้หญิงที่หลายอารมณ์ บางทีก็หัวเราะ ดังขึ้นไปอีก บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งพอเธอมีความสุขเธอก็เต้นโลด แต่หลายครั้งเธอก็ร้องไห้ แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
คนบ้าเลยเต้นด้วยร้องไห้ไปด้วย ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลก พี่เป็นใครอะ แต่งตัวนี้น่าจะรู้ น่ารักอะ เขาบอกว่าน่ารัก หนูน่ารักมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ที่บ้านมีกระจกป่ะ ทุบทิ้งหมดเลยค่ะ จังหวะเป๊ะ พี่สองคนต้องการอะไรอ่ะ
มีของมีค่าส่งไม้หมด ส่งไปลูกส่งไป
พวกหนูนี่ไง นี่ มึงไม่กลัวกูเลยใช่ไหม
หนึ่งคำถามถามว่ากลัวไหม
ตอบได้เลยว่า กลัวมันสุก
ขนาดนี้เลยคือมีน้ำเยอะด้วยเหรอ
สวัสดีจ้า
อุ้ยสวัสดี สี่ขวบไปที่ปลวกมากินไม้แล้ว
จะบ้าหรือเปล่าปลวกที่ไหนจะมาสวยแบบนี้
ไม่ยุติธรรมซะเลย ช่วยฉันหน่อย
ไหนลองเล่าให้ฟังที่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว ฉันเห็นชีวิตของเธอแล้วมันน่าสงสารเหลือเกินฉันเลยอยากจะช่วย
โอ้โหก่อนจะช่วยฉันนะช่วยสภาพตัวเองก่อนดีไหม
นี่เธอถ้าปากหมาแบบนี้ฉันไม่ช่วยเธอแล้ว
เดี๋ยวสิช่วยฉันหน่อย
ถึงความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วจะช่วยเจ้าเอง
วิชาเพลงมวยนารูโตะมี10กระบวนท่าด้วยกัน
วิชา
โอ้โห จังหวะ
คุณเป็นใครคะ เออ คุณคะ ทำไมเล็บคุณยาวจังคะ
ก็ไม่นะคะธรรมดาค่ะ
คุณคะ ทำไมหน้าคุณแปลกจัง
ที่หน้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเรามันแพ้คอลลาเจน
เอาจริงๆหน้าแพ้คอลลาเจนหรือแพ้ฟอร์มาลีน
มึงเตรียมตัวตายได้แล้ว มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน มึงยังไง เจอนะ เจอนะกูจะ ไม่ยั้งเลย อยู่นะ มึงสบายกับกูได้ไหม มึงไม่เห็นกูอ่ะ
ขอโทษค่ะ หยุดก่อน ฉันมีเพื่อนอยู่สองคน เก่งมาก ต้องไปตามมาช่วยแล้วล่ะ
ต่อแถว ต่อแถว หมดตรง ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านม่วงคำ วิทยาฮัท ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านม่วงคำขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณลูกไปไหนลูกอยู่กับพี่ก่อนครับขอเรียนเชิญท่านรอง